มีคนไม่เชื่อนะว่าห่อรีเทนเนอร์ใส่ทิชชู่แล้วหายจริง หายจริงๆนะคะ ล่าสุดมีคนไข้อ่ะมาทำรีเทนเนอร์เนี่ย6คู่รีเทนเนอร์ที่เอาให้ดูตรงนี้ค่ะ เป็นของคน2คนนะนี่ลายน่ารักมากด้านซ้ายเป็นของน้องผู้หญิงนะคะ ด้านขวาเป็นของน้องผู้ชายเอาเล่าให้ฟังว่ามันชอบหายตามร้านอาหารนี่แหละโดยเฉพาะที่จีนเขาอ่ะไม่ได้ห่อทิชชู่ด้วยซ้ำวางไว้บนโต๊ะอ่ะพนักงานก็เก็บไปทิ้ง เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดใครใส่รีเทนเนอร์แนะนำมากว่าให้พกกล่องที่หมอแถมไปให้ด้วยนะคะ ที่คลินิกก็คือจะแถมไปให้ทุกคู่ที่ทำนะ ที่แนะนำให้พกกล่องเพราะว่า 1 จะได้ไม่ต้องห่อใส่ทิชชู่ คนจะได้ไม่เข้าใจผิดว่าเป็นขยะนะคะ 2 เราจะได้ไม่นั่งทับนะ ถ้าทับรีเทนเนอร์ก็มีโอกาสแตกหักได้ ถ้าแตกหักก็ควรทำใหม่ หรือถ้าเกิดใครแบบกลัวพังอยากมีสำรองนะคะ จะมาทำได้หลายคู่แบบน้อง2คนนี้ก็ได้ และถ้าใครอยากมาทำรีเทนเนอร์ที่ toothluck ก็สามารถมาทำได้ทั้ง2สาขานะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นคือ 1 คู่ 3 ใบเทาค่ะ สาขาขอนแก่นอยู่ปากซอยร8ส่วนสาขากรุงเทพนนท์อยู่ติด MRT แยกติวานนท์ทางออก 3 แนะนำทำนัดกับน้องแอดมินกันนะ ในช่องทาง TikTok คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เหมือนเดิมค่ะ ส่วนในช่องทางอื่นๆอาจจะแปะช่องทางการติดต่อไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ นี่ก็ไปแล้วนะคะถ้ามีปัญหาปรึกษาที่ toothluck กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ